สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักดอกไม้กันนะคะ ไหมที่ใช้จะเป็นไหมเบอร์ 20 ไม่อ้วนค่ะ เข็ม 1.5 แล้วอุปกรณ์ก็มีเข็มสอย กรรไกร นี่จะเป็นดอกตกแต่งชิ้นงานหรือว่าจะนำไปถักต่อยอดเป็นเสื้อก็ได้นะคะ ถักออกมาแล้ว ดอกเล็กนะคะ จะได้ไซส์ประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ ส่วนดอกใหญ่จะอยู่ที่ไซส์ 6.5 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าใครมีไหมตัวอื่นก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วยนำไหมล็อกไว้กับเข็มแบบนี้นะคะ แล้วถักโซ่ 5 ครั้ง 3 4 5 จิ้มเข็มมาที่โซ่แรก คล้องไหมออกมาลอดห่วงผ่านทั้งหมดถักเป็น C นะคะ ต่อด้วยโซ่ 3 พันหัวเข็ม 1 ครั้ง จิ้มลงไปในห่วงวงกลมที่ทำไว้ตอนแรก ถักเป็น F หรือพอ 1 คอนะคะ โซ่ 3 แรกก็คือเท่ากับพอ 1 คอเหมือนกัน ต่อด้วยโซ่ 10 ค่ะ โซ่ 10 แล้ว จิ้มกลับมาที่โซ่ 3 นะคะ 1 2 3 ถักลอดห่วงหรือ C ค่ะ แล้วโซ่ 2 ครั้ง จากนั้นพันหัว 1 ครั้งถัก F ค่ะ ถัก F ก็คือพันหัว 1 ครั้งจิ้มลงไปปลดทีละ 2 ถัก F อีก 1 ครั้ง เป็น F 2 ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วโซ่ 10 ค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 จิ้มลงมาที่โซ่ตัวที่ 3 ค่ะ ถักลอดห่วงหรือ C โซ่ 2 ถักวนแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก F 2 ครั้งลงไปในช่องวงกลมแรกที่เราทำไว้ ต่อด้วยโซ่ 10 แล้วจิ้มกลับลงมาที่โซ่หลักที่ 3 ถัก C ลอดห่วงออกมา โซ่ 2 ถักไปแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ก็คือเป็นฐานที่เราจะนำไป ถักเป็นกลีบดอก ทั้งหมด 6 กลีบนะ ตัวโซ่10ตรงนี้ค่ะให้ได้ ทั้งหมด 6 ครั้ง ครบแล้วนะคะ 6 ครั้ง เราก็จิ้มกลับมาที่หลักแรกที่เราเริ่มต้นไว้ ถักลอดห่วง C ออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้ทั้งหมด เป็นแบบนี้ค่ะ 6 กลีบ ต่อไปเราจะเริ่มถักกลีบดอกด้วยการ ถัก F ลงไปในช่องวงกลมตรงนี้ที่เราทำไว้ ทั้งหมด 13 ครั้งนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 และ 13 ค่ะ ครบแล้วนะคะ 1 กลีบดอก เราจิ้มลงไปตรงหลักตรงกลางเลยค่ะ ให้ติด 2 ห่วง แล้วลอดห่วงออกมานะคะ เป็น 4 ได้แล้วค่ะ 1 กลีบดอก ทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะ พันหัวเข็มแล้วจิ้มลงไปในวงกลมตรงกลางนี้ ถักพอ1คอหรือ F 13 หลักค่ะ ครบ 13 หลักแล้ว เราก็จิ้มเข้าไปตรงกลางหลักระหว่าง F 2 หลักนี้นะคะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมออกมาแล้วลอดห่วงเป็น C ถักซ้ำแบบเดิมเลยค่ะ พันหัวแล้วจิ้มเข้าไป เกี่ยวไหมออกมาปลดทีละ2นะคะ ทั้งหมด 13 ครั้ง นี่คือไซส์ของดอกเล็กนะคะ จะได้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นดอกใหญ่นะ เราใช้ pattern ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ก็คือเราจะเพิ่มโซ่ จากเราถัก 2F ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงโซ่ตรงนี้ที่เราถัก 10 ครั้ง เราจะเพิ่มโซ่เป็น 15 ครั้งนะคะ หรือ 15 โซ่ แล้วมาจิ้มที่โซ่ที่ 3 ส่วนกลีบดอกที่เราถัก 13 ครั้งตรงนี้นะคะ เราก็เพิ่มเป็น 22 ครั้งค่ะ จนเต็มกลีบดอกก็จะได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ นี่ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเรามาถักอีก 3 กลีบให้ครบเลยนะคะ เสร็จแล้ว เป็น 6 กลีบครบเราก็จิ้มไปที่หลักแรกที่เราเริ่มไว้ แบบนี้นะคะ ให้ติด2ห่วงแล้วลอดห่วงออกมา ถักโซ่1ครั้ง ตัดไหมได้เลยค่ะ เหลือปลายไหมไว้นิดนึง ไว้เก็บปลายไหมไว้ด้านหลังนะคะ เก็บปลายไหมใช้เข็มสอยช่วยค่ะ ชิ้นงานจะได้แข็งแรงขึ้น เก็บซ่อนไว้ข้างหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้ของเรา ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ